วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับ เครื่องดูดฝุ่น ทู in วัน นะครับ ก็คือดูดได้ถูได้ภายในตัวเดียวนะครับ กดค้างนะครับ เวลาที่เราต้องการเปิดเครื่อง อ่าแล้วก็สังเกตจะมีนะครับไฟนะครับสถานะอยู่ตรงนี้นะ เต็มที่สุดก็คือ สี่ ดวงด้วยกันนะครับผมระดับ หนึ่ง ระดับ สอง ใช้เนี่ยเท้านะครับในการกดปุ่มปิดเปิดได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าใช้งานได้อย่างง่ายๆ และก็สะดวกเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมอูจากร้าน Thai Superphone ครับ วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับ เครื่องดูดฝุ่น ทู in วัน นะครับ ก็คือดูดได้ถูได้ภายในตัวเดียวนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลย Deerma VC ศูนย์ หนึ่ง Max นั่นเอง เย้ โดยปกติแล้วนะครับ เครื่องดูดฝุ่นธรรมดาเนี่ยมันก็จะมีแค่การดูดอย่างเดียวใช่ไหมไม่สามารถที่จะถูได้นะครับ เวลาที่เราดูดเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมาทำการเอาผ้านะครับมาถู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 ใช่ไหมแต่ตัวนี้นะครับถือได้ว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เขาได้นำมารวมกันนะครับ ให้การทำความสะอาดบ้านเนี่ยง่ายนะครับ และจบภายในขั้นตอนเดียว เรามาดูกันดีกว่าครับว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ยมันจะง่ายขนาดไหนไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับตัวกล่อง Deerma VC ศูนย์ หนึ่ง Max ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ เป็นกล่องสีน้ำตาลนะครับ มีโลโก้ Deerma อยู่นะครับผม อันนี้ด้านบนเนาะ แล้วก็ด้านข้างนี้นะครับเขาจะบอกเป็นชื่อรุ่นอยู่นะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหมนี่ด้านข้างนะครับ บอกชื่อรุ่นต่างๆนะครับ โอเค เรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับว่าข้างในเนี่ยมีอะไรให้เราบ้างนะครับผมปึ๊บ ปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับพอเปิดมานี่เลยจะเจอคู่มือการใช้งานนะครับ โดยที่เจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำการถอดนะครับ ตัวไส้กรองเนี่ยไปล้างน้ำได้ด้วยนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกนะครับว่า เวลาการถอดถอดออกมาแบบนี้เอาฝุ่นออกนะครับ ไปล้างน้ำตากให้แห้งก่อนนะ แล้วค่อยเอามาใส่ที่เดิมนะครับผมอ่า แล้วก็อันนี้เป็น คู่มือนะครับ การใช้งานเบื้องต้นนะครับผมอ่ะอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ อันดับแรกคือตัวหัวแปรงนะครับ ในการดูดนะครับ ที่แคบต่างๆนะครับ อันนี้เขาก็จะมีมาให้เรานะครับ ถัดมาจะเป็นที่ยึดกับกำแพงนั่นเองนี่นะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นลักษณะกาว สาม เอ็ม นะครับในการติดกับผนังนะครับผมไม่ต้องเจาะแล้วเนาะอันนี้ก็ถือได้ว่าง่ายขึ้นนะครับ ถัดมาจะเป็นตัวสายชาร์จนั่นเองนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับข้อดีคือมันใช้นะครับรูชาร์จแบบ Type C แล้วนะแต่ว่ามันไม่ได้แถมหัวชาร์จมาให้เรานะครับ เราต้องทำการหาหัวชาร์จนะครับ มาใช้คู่กับตัวนี้นะ โดยปกติแล้วนะครับ ก็สามารถใช้พวกหัวชาร์จไฟบ้านนะครับ ที่ใช้กับมือถือเนี่ยมาต่อพ่วงนะครับ แล้วก็ใช้งานในการชาร์จนะครับได้เลย อันนี้ก็ผมว่ามันสะดวกขึ้นนะ ไม่ต้องมานั่งแบบ ถ้าสมมุติว่าสายมันเสียเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องดูดฝุ่นทั่วๆไปใช่ไหมครับ เราต้องซื้อเฉพาะรุ่นของมันใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้เนี่ย เราสามารถใช้สาย Type C นะครับ ที่มีขายตามท้องตลาดเนี่ย แล้วก็ซื้อมาใช้หรือมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ นี้ถือได้ว่า ชอบนะ มันออกแบบมาค่อนข้างที่จะแบบทำให้เราหาอุปกรณ์เปลี่ยนง่ายนะครับ ถัดมานะครับนี่เลยจะเป็นตัวท่อนะครับในการต่อนั่นเองนะครับผม ฟึบนี่นะครับเป็นแกนท่อนะครับ วัสดุก็จะเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้นะครับ อ่า ถัดมานี่ตัวหัวดูดนั่นเองนะครับผมนี่นะครับปึ๊บ ตัวหัวดูดตัวนี้นะครับสามารถที่จะหมุนได้นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูว่าหมุนได้ยังไงนะ ถ้าสมมุติว่าเราตั้งตรงอยู่แบบนี้นะครับเราก็สามารถจะแบบทำขึ้นลงแบบนี้ได้นะรวมถึงพอเราตั้งตรงนี้ปุ๊บเราสามารถนี่หมุนซ้ายขวาแบบนี้ได้ด้วยนะครับก็สามารถทำให้เราเข้าตามซอกหรือว่าตามมุมต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวถังใส่น้ำนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถใส่น้ำได้สองร้อยมิลลิลิตรเลยนะครับเวลาที่เราต้องการใช้งานเนี่ยเราแค่เอาขาเหยียบนะครับปึ๊บแบบนี้อันนี้คือโลโก้สำหรับการปล่อยน้ำนะครับแล้วเกิดเรากดมาฝั่งนี้จะเป็นการปิดน้ำเวลาที่เราถูเนี่ยก็จะไม่มีน้ำไหลออกมานั่นเองเนาะ แล้วก็ช่องนี้นะครับเป็นช่องสำหรับการเติมน้ำนะครับผมปึ๊บนี่นะครับสามารถใส่น้ำจากตรงนี้ได้เลยอ่าโอเค ในส่วนของการทำความสะอาดผ้าก็แค่ดึงออกครับแบบนี้นะครับปึ๊บนี่แล้วก็เอาไปล้างนะครับแล้วก็ตากให้แห้งได้เลยนะครับตัวผ้าม็อบตัวนี้นะครับก็ทำมาจากผ้าไมโครไฟเบอร์นะเพราะฉะนั้นมันจะช่วยในการถูพื้นเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับคือตัวเครื่องของเรานั่นเองนี่โอ้โห ฟึบนี่นะครับสีขาวสวยสไตล์มินิมอลเลยนะครับนี่ตัวเครื่องนี้นะครับก็จะมีปุ่มนะครับในการเปิดปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะสีแดงตรงนี้นะครับนี่กดค้างนะครับเวลาที่เราต้องการเปิดเครื่อง อ่าแล้วก็สังเกตจะมีนะครับไฟนะครับสถานะอยู่ตรงนี้นะทั้งหมดสี่ดวงด้วยกันนะครับระดับหนึ่งระดับสองอ่าก็คือปรับได้สองระดับนั่นเองนะแล้วก็ตัวเปอร์เซ็นต์แบตจะมีให้เราดูนะครับเต็มที่สุดก็คือสี่ดวงด้วยกันนะครับผม อ่านี่ครับประมาณนี้เราหยุดก็กดฟึบแบบนี้ได้เลยเวลาที่เราทำความสะอาดนะครับก็แค่ทำการหมุนนะครับปลดล็อกฟึบแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงออกครับชึบ อ่าเรียบร้อยครับพวกขยะต่างๆนะครับเศษผงเนี่ยก็จะมาอยู่ในกระบอกนี้นะเห็นไหมนี่แล้วก็เอาไปเททิ้งได้เลยนะครับรวมไปถึงนะครับตัวกรองเนี่ยเราก็สามารถทำการหมุนออกมาแบบนี้ครับแล้วก็ดึงออกมานะครับเพื่อเอาไปทำความสะอาดได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ดึงออกมาแบบนี้นะครับตัวนี้สามารถเอาไปล้างน้ำทำความสะอาดได้หมดเลยนะครับก่อนเอามาใช้อีกทีนึงก็เอาไปตากแดดให้แห้งก่อนนะแล้วก็ค่อยนำมาใช้งานนะครับผม ในส่วนของการประกอบนะครับเวลาที่เราประกอบกับนะเราก็จะเห็นตัวแง่งตัวนี้นะครับเห็นไหมนี่ครับเราก็เสียบเข้าไปนะครับให้มันตรงกับตัวนี้นะครับเราก็เสียบเข้าไปเลยฟึบ นี่นะครับแล้วก็หมุนล็อกฟึบแค่นี้นะครับก็สามารถที่จะใช้งานต่อได้แล้วนะครับในการประกอบใช้งานนะครับเจ้าตัวท่อสั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเสียบนะครับแบบนี้ได้เลยนะครับแค่นี้เองนะเราก็สามารถเอาไปดูดตามซอกตามซอยหรือว่าเอาไปดูดตามเบาะรถต่างๆเงี้ยได้แล้วนะครับหรือถ้าเกิดมันสั้นไปใช่ไหมครับเราก็สามารถต่อท่อตัวนี้เข้ากับตัวเครื่องได้เลยนะมันจะมีร่องตัวนี้นะครับให้เสียบเข้าไปอยู่เนาะเราก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ ใช้การหมุนช่วยได้เลยนะครับผมโอเค พอเข้าสุดแล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะ ตัวด้ามก็จะได้ยาวขนาดนี้เลยนะครับผมเวลาที่เราดูดที่พื้นเนี่ยก็จะได้ไม่ต้องก้มแล้วนะครับ อ่าแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้เนี่ยมาเสียบต่อครับผมฟึบ นี่แบบนี้นะครับ ผมก็เสียบเลยฟึบ อ่าเรียบร้อยครับ แค่นี้เองนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานนะครับได้แล้วนะครับผมนี่นะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาได้เลยอ่าตัวเครื่องหลังจากประกอบเสร็จนะครับ น้ำหนักก็จะประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเท่านั้นเองนะครับ ถือได้ว่าไม่หนักมากนะครับทำให้เราสามารถที่จะถือแล้วก็ใช้งานมือเดียวได้อย่างสบายๆเลยนะ และในส่วนของการประกอบนะครับ ตัวแทงน้ำเนี่ยเข้ากับตัวเครื่องดูดฝุ่นก็ทำได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีแม่เหล็กอยู่นะครับ เห็นไหมสองฝั่งเลย เวลาที่เราทำก็แค่ฟึบนะครับ ใส่เข้าไป เรียบร้อยครับ แค่นี้เองนะ ก็จะสามารถจะทำการดูดไปถูไปได้แล้วนะครับอ่าโอเคเลย แล้วก็เวลาที่เราเอาออกนะครับ เราก็แค่เหยียบนะครับ ตรงนี้แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ อันนี้สามารถที่จะดึงเข้าดึงออกได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ รวมถึงนี่ครับตัวนี้นะครับมีสวิตช์นะครับในการควบคุมน้ำนะครับอย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่าเราใช้เนี่ยเท้านะครับในการกดปุ่มปิดเปิดได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือได้ว่าใช้งานได้อย่างง่ายๆ และก็สะดวกเลยนะครับ และในส่วนของตัวขาแขวนนะครับ ตัวนี้นะฮะมันเป็นคล้ายๆยางซิลิโคนนะครับ วัสดุมันนะแล้วก็ตัวนี้เป็นแบบ สาม เอ็ม นะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนที่ก็แค่แกะแล้วก็ติด สาม เอ็ม ตัวนี้ใหม่เข้าไปนะครับ เวลาที่เราจะใช้ก็แค่เนี่ยครับใส่เข้าไปฟึบแบบนี้นะครับ อันนี้สมมติว่าติดกำแพงอยู่นะ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะอยู่ให้อย่างนี้เลยนะ เออใช้งานง่ายนะครับเนี่ย พอมันเป็นยางไม่ได้เป็นวัสดุแข็งๆแล้วเนี่ย เวลาที่เราใส่เข้าไปปุ๊บ อ่า มันก็จะอยู่นะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปง่ายด้วย อ่า โอเคเลยนะครับ ในส่วนของการชาร์จไฟนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ย ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานนะครับได้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า นาทีนะครับ ในโหมดระดับหนึ่งนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จนะครับให้เต็มเนี่ยภายในระยะเวลาอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ กับแบตอยู่ที่ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ และที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้ power bank อย่างเงี้ยครับในการชาร์จไฟได้ด้วยนะครับ เนี่ยผมลองชาร์จให้ดูนะครับ เห็นไหม ก็จะมีไฟติดแบบนี้วิ่งอยู่นะครับ มันทำให้เราเนี่ยสะดวกในการชาร์จไฟแล้วก็ใช้งานมากๆเลยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้นะครับ พวกอะแดปเตอร์บางทีมีโอกาสเสียหายได้ใช่ไหม แต่ตัวนี้เนี่ยมันใช้แบบหัวชาร์จนะครับ สายชาร์จแบบโทรศัพท์มือถือทั่วๆไปเลย เราก็สามารถหาสายชาร์จแบบนี้มาใช้งานกับตัวเครื่องนี้ได้อย่างง่ายดายแล้วก็หาซื้อได้อย่างง่ายๆด้วยนะครับ นี่ใช้ power bank ชาร์จอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องมานั่งเสียบปลั๊กนะครับให้วุ่นวายเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นไร้สายพร้อมกับการถูบ้านได้ภายในตัวเดียวนะครับเจ้าตัว Deerma VC ศูนย์ หนึ่ง Max น่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยราคาเพียง สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่เราสามารถใช้งานได้ สอง ฟังก์ชันเลยนะครับทำให้เราสามารถประหยัดเวลาในการทำงานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับรวมถึงเนี่ยแรงดูดต่างๆเนี่ยก็มีการอัปเกรดนะครับให้แรงมากกว่ารุ่นเดิมนะครับทำให้เราสามารถดูดฝุ่นต่างๆเนี่ยได้สะอาดและก็ดีมากขึ้นด้วยนะครับรวมถึงระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยก็ทำได้นานมากกว่ารุ่นเดิมคือ วี ซี ศูนย์ หนึ่ง ธรรมดาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับรวมไปถึงนะครับในเรื่องของดีไซน์นะครับความสวยงามเนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเพราะว่าเขาทำออกมาเนี่ยเป็นดีไซน์มินิมอลสีขาวหมดเลยนะครับทำให้เวลาที่เราไปใช้งานหรือไปแขวนอยู่ตามบ้านเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเครื่องประดับบ้านไปในตัวด้วยนะอันนี้ผมว่าน่าจะถูกใจสายแต่งบ้านเป็นอย่างดีเลยนะครับรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มาก็ค่อนข้างครบนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัวนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายมากเลยนะเพราะว่าตัวแท้งน้ำตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นตัวแม่เหล็กแบบนี้นะครับทำให้เราสามารถประกอบแล้วก็ถอดออกได้อย่างง่ายดายเลยนะครับไม่ต้องใช้นิ้วสัมผัสเลยก็ได้ใช้แค่ขาเหยียบแบบนี้แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับปุ่มกดต่างๆก็ปุ่มใหญ่นะครับเขาตั้งใจทำออกมาให้เราใช้นิ้วเท้าเนี่ยในการกดเลยแหละอันนี้ผมยืนยันเลยว่าใช้งานง่ายจริงๆนะครับสำหรับฟังก์ชันการถูด้วยแล้วก็ดูดด้วยนะครับทำให้เราสามารถทำความสะอาดจบได้ในรอบเดียวและอีกหนึ่งจุดที่ผมชอบมากๆเลยก็คือเรื่องของสายชาร์จนะครับตัวนี้เนี่ยถึงแม้ในกล่องเนี่ยจะไม่มีอะแดปเตอร์แถมมาให้นะครับแต่ผมว่าไม่ได้เป็นปัญหาเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้หัวชาร์จนะครับที่เป็นหัวชาร์จกับโทรศัพท์แบบนี้หรือจะเป็น power bank อย่างเงี้ยนะครับก็เอามาชาร์จกับเจ้าตัวเครื่องนี้ได้เลยนะครับแต่สิ่งที่ผมชอบจริงๆเลยก็คือเรื่องของตัวสายชาร์จนี่แหละครับเพราะว่ามันเป็นหัวชาร์จ Type C ใช่ไหมครับเวลาที่มันเสียหรือว่ามันขาดหรือมันหายเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วๆไปเลยไม่ต้องมานั่งหาซื้อเฉพาะรุ่นมันแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่ผมชอบมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเอาล่ะใครสนใจนะครับผมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างแล้วนะครับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube Channel ของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย